บัดนี้คณะสงฆ์ วัดไทยเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี แคว้นโกศล สาธารณรัฐอินเดีย จักได้ อัญเชิญบท เมตยสูตรอานิสงส์แห่งการ เจริญเมตตาเป็นอัปปมัญญา มาสาธยาย เพื่อจะเป็นการ น้อมนำ ซึ่ง พระสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ทรงแสดงไว้ณวัด พระเชตวัน มหาวิหารที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี มหาอุบาสกผู้ศรัทธาสร้างถวาย แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคณะสงฆ์ ให้เป็น พุทธสถานสมบัติ ในพระพุทธศาสนาครั้งพุทธกาลมาจนถึงปัจจุบันกาลของคณะสงฆ์ ได้ อัญเชิญ บทพระสูตรนี้ มาสาธยาย จากเมืองสาวัตถีวัดพระเชตวันมหาวิหารได้พร้อมเพรียงกันณบัดนี้ เอวัมเม สุตัง เอ กังสมัยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเชตวันเน อนันตเปนติกัสสะอาราเม พระโค ภะคะวาภิกขุอามันเต สิภิกขโวติปทันเตติเต ภิกขุภะคะวะโต ปัจจโส โส ภะคะวา ตถโว จาเมตตายาภิกขเวเจ โต วิมุตติยาอาเส วิตายาภาวิตายาภาหุลิกตายายานิกตายาวันตุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมา รัตายาเอกาทัสสานิสัง วาติกังขา เอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินภาปตังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตารังขันตินาสะอาคิวาวิสังวาสัตทังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปเสทติอาสัมมุนโหกาลังกโรติอุตตริงอาปฏิเวจันโตพรหมโลโกปะโคโหติเมตตายาภิกขเวเจโต วิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาภาหุเลกตายายานิกตายาวัตุกตายาอนุติตายาปริจิตายาสุสมารัตตายาอิเม เอกา ทัสสังสัสานาติกังขาติอิธรรมโวจะภะคะวาอัตมนาเต ภิกขุภะคะวะโต ภาสิตังอภินันตุ เอ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตจยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยังเกณจิรัตนังโลเก เวนจติเวเวทังอุตุรัตนังพุทธสมัง ติตาสมาโสเทภวันตุเตยัง รัตนังโลเก เวนชติวิเวทังปุถุรัตนังธัมมสมังนาติตาสมาโสติภวันตุเตยังเกณจิรัตนังโลเก เวนชติวิเวทังปุถุรัตนังสังฆสมังนาติตาสมาโสติ ภ วันตุเต อันตมยัง